คุณเคยถูกใครดูถูกไหม เคยถูกด่าว่าโง่ ดักดานหรือไร้ค่า จนอยากจะมุดแผ่นดินหนีไหม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนหัวช้า แต่เป็นเรื่องของพระจูลปันถก ชายที่โง่ขนาดว่าท่องคาถาแค่ 4 บรรทัด ใช้เวลา 4 เดือนก็ยังจำไม่ได้ จนพี่ชายที่เป็นพระอรหันต์ทนไม่ไหว ถึงขั้นไล่ออกจากวัดแล้วบอกว่า คนอย่างเธอบวชไปก็เสียข้าวสุกเปล่าๆ เขาเดินร้องไห้ออกจากวัดด้วยความสมเพชตัวเอง ชีวิตนี้ไม่มีที่ยืนแม้แต่ในผ้าเหลือง แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้มองที่ความจำ ทรงมองที่หัวใจ พระองค์ทรงดึงเขากลับมา แล้วยื่นผ้าขาวสะอาดให้ผืนหนึ่ง พร้อมคำสั่งที่ดูเหมือนง่าย แต่ดุดันว่า จงลูบผ้านี้ไปเรื่อยๆ แล้วท่องว่า ผ้าสกปรก ผ้าสกปรก ลองจินตนาการถึงความจดจ่อ โฟกัส ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะ เขาไม่ได้ใช้สมองจำบทสวดที่ซับซ้อน แต่เขาใช้มือและตาสัมผัสความจริง ในขณะที่เขาลูบผ้าไปเรื่อยๆ ผ้าขาวเริ่มดำคล้ำด้วยเหงื่อไคล วินาทีนั้น จิตของเขาที่เคยฟุ้งซ่านกลับรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว เขาเห็นความจริงที่กระชากใจว่า ร่างกายนี้ก็เหมือนผ้า สุดท้ายก็ต้องสกปรกและเสื่อมสลายไป ในพริบตาเดียว จากคนโง่ที่จำอะไรไม่ได้ กลายเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ เนรมิตกายได้นับพันรูปในชั่วพริบตา คำถามคือ วันนี้คุณกำลังเอาคำดูถูกของคนอื่น มาขังตัวเองไว้ในกรงของความไม่เก่งอยู่หรือเปล่า คุณกำลังคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสสำเร็จ เพียงเพราะไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม อย่าให้ใครมาตีตราว่าคุณทำไม่ได้ เพราะปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความจำ แต่อยู่ที่การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันจนเห็นความจริง ถ้าคุณพร้อมที่จะล้างคำดูถูกและปลุกพลังในตัวเอง จงพิมพ์คำว่า ความเพียรชนะทุกสิ่งไว้ที่คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อรับพลังแห่งปัญญาที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง